สบายดีทุกคนเนาะวันนี้จะพาทุกคนไปกลางอ่ากระจอมใส่กุ้งเนาะมามาอันนี้ อันนี้จะเป็นหัวอาหารเนาะที่เขาเตรียมมาขอใส่ในเนาะ
ปลาซิวก็อืด
เอ้ยพร้อมแล้วบัดนี้นี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะนี่คนมาไปเดี๋ยวเราเข้าไปใส่อยู่ข้างในเนาะ
ทั้งข้างเอาบ่ทั้งข้างก็น้ำไหมเออข้างก็น้ำไปทางบังได้ไหม
ว่างๆหรอ
หรือว่าแจนี่ก็ได้เข้าไปอีกทางหน้าอันนั้นอันก็ได้
เดี๋ยวนี้ครับมัดไปเนาะยานมันมี
เพื่อมันถึกหลายแล้วมันหนี
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมาเล่ารุ่น
จากที่เขาใช้ป้าไว้แล้วไปเกี่ยวเข่าเนาะเกี่ยวเข่าแล้วแล้วเขาจะพาทุกคนมาเบิ่งอีกรอบว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวนี้เขาใช้รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปไว้อยู่พุ่นเนาะกลางน้องพุ่น
เดี๋ยวนี้เขาจะกลับมาเกี่ยวเข่าเนาะ
นี่เกี่ยวเขา
หลังจากเกี่ยวเข่าแล้วเลยจะพาทุกคนไปเบิ่งมาไปเบิ่งบรรยากาศดูคือไห่อยู่หน้าคือเก่าเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นเข่าเข่ากำเนาะเข่ากำบ้านเฮาเขา
แก่เขากำให้เบิ่งพร้อม
มาที่ให้แก้ให้ทุกคนเบิ่งนี่โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้เป็นอยู่ทางในมันเป็นอันนั้นเนาะเป็นสีดำเนาะเข่ากำบ้านเฮานี่นะนี่ประมาณนี้เนาะ
สีดำของแท้เลยบ่มีการย้อมใดๆเนาะ
นี่อยู่ทางนี้มันก็จะมีหลาย
ขาวงามๆเลย
ภาพบรรยากาศประมาณนี้แหละเป็นแรดซองเนาะบ่เศร้าปานใดเดี๋ยวเอาเกี้ยวมาเกี้ยวเขาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
อุปกรณ์ที่เตรียมมามื้อนี้
มาเด้อมาเด้อทุกคนมาเกี่ยวเขาน้ำกัน นี่ใส่เป็นเกี่ยวบ้านเฮา มา มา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 เบิ่ง มาเบิ่งเกี่ยวเขา
ให้ไปไหวเลยตัว
นี่เนาะเขามันจะสูงแล้วมันก็เลยเกี่ยวสบายสบายทุกคน เพราะมันบ่ได้เกี่ยวคือปกติเลย มันจะงามงามทุกคนในเขา
เอาลองเกี่ยวแบบเมาลองเบิ่งเอา เกี่ยวแบบรายวันก่อนเอา
นี่นะพอชีวิตไปเกี่ยวอะไรบ้าง
เกี่ยวรายวันเนาะ กับประมาณนี้เนาะ เกี่ยวรายวันนี่นะ กับพุ่นละห้าหกนาทีจังได๋เทื่อนึงเนาะ
เฮ็ด
เอานี่เกี่ยวแบบเมาลองเบิ่งบัดนี้เอา อ๋อ นั่น แบบเมาก็เฮ็ดได้อยู่เนาะ ตั้งบ่เฮ็ดซื่อๆเนาะแบบเมาก็ได้
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เฮาเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เกี่ยวข้าวเนาะถือว่าแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สองสามชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิพาทุกคนไป ยามรอบคือเก่าเนาะรอบที่เฮากางไปแล้วเนาะ นี่เฮาสิพาไปเบิ่งเนาะ เฮาหลังจากที่เฮากางไปแล้วเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกัน พอจาก เกี่ยวข้าวแล้วไปเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ มามาทุกคนมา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 
เอามันมันไหลวะ
เอาก็บ่ได้ใช้ลึกปานใดเนาะก็พอประมาณ แค่กลางขาเนาะ นี่ มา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 ดูน้ำกันโอ้คุณคุณ ได้ดูบ่ได้โอ้ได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 ้โอ้โธ่
โอ้
บ่ดินี่
บ่มีกุ้งบ่
บ่มีกุ้งมีแต่ปลากระเดิด เนาะ
ปลาเขาอยู่เนาะ
ปลาเขาอยู่ทุกคนปลาขาวปลากระเดิดเนาะ
นี่ปลา
ยี่
ถือว่ามีหลายอยู่เนาะ <laughs> ถือว่ามีกุ้ง
ไปเดี๋ยวบ่มีกุ้ง
แสดงว่าน้องนี่มันบ่มีกุ้งเนาะ
น้องนี้บ่มีกุ้งนะทุกคนมีแต่ปลาปลากระเลิดเนาะ
มีแต่ปลาซื่อๆเนาะ
มามามาเบิ่งไกลๆ
โตนะเปิด โต
นี่
เออคืออะไรอยู่เนาะ
โอ้หันป่าเลย
เอาให้ชิเมื่อเมียนอยู่บ้านเลยเนาะ
ถือว่าอากาศร้อนแน่เนาะ
เอาขอบใจเนาะขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยเนาะ นี่
หากินง่ายๆ